แต่ที่ให้อยู่งวดนี้ตั้งแต่เลย ได้ไล่หกงวดคอยสิบงวด
ได้จักงวดแล้ว
อยู่นะ
ได้หกงวดแล้ว
หกงวดแล้ว
อืม
ได้หกงวดแล้ว
อืมเลยสี่งวด
บ่
เหลืออีกสี่งวด
อืม
เจ้าที่บอลที่บ้านหลังใหม่แกปลูกนี่นะ
เออดังใหม่ปลูกนี่แหละ
แม่นแม่น
บ้านแกบ้านเลขที่เท่าไหร่นี่
หนึ่งหนึ่งสี่
บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสี่
เออ
เมียเมียบนไว้บ่คือยังไง
ก็บอกเท่าไว้
อ๋อบอกเจ้าที่ไว้ขอขอจักงวด
บอกเลยว่าสิบงวดได้ไล่หกงวด
ขอสิบงวด
หกงวด
ถูกหกงวดซ้อนมาแล้ว
หกซ้อนมาแล้วเรียบร้อย
ถูกหกงวดซ้อนแล้ว โอ
ก็ถูกกี่นะสามแปดเก้าเต็มเนาะ
้ สามแปดเก้า
แต่เก่าจะมามาอันเลยซื้อแปดสามแปดแปดสาม
แม่นแปดสามเก้า
แปดสาม
เออ
เออ
แปด
แปดสาม
แปดสามเก้าสาม
แปดสามเก้าแปดสามเก้า
แปดสาม
เก้ามัน
แปด
เก้า
อ่าน
สามเก้าเท่ากับมาอันเลยเขาเลยซื้อตัวบน
แปดสามเก้า
จุดถูกเมื่อกี้
ก็เลยซื้อแปดสาม
อืม
เมียได้จักหมื่น
เฮ้ยแต่มือวัดเขาหนึ่งหนึ่งสามแปดกับพูดแปดสามก็ไม่ดักใครเลยเลยซื้อสามแปดหลายพูด
โอ้โห สืบสืบ
สามสามแปดตัวร้อยร้อยเนาะไอไอไอแปดสามห้าสิบบาท
อืม
อร่อยคูณห้าสิบนะเอาร้อยห้าสิบแต่ละร้อยคูณสิบเมื่อร้อยคูณสิบเมื่อมันก็เลยถูกไม่หลายแต่ถูกก็เอา
อ๋อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ไปซื้อ
เราตัวเหลือสามแปดล้วนเลยสามแปดสามแปดเลยแปดสามเอาเลย
ซื้อแต่สามแปดเลย แปดสามไม่ยอมซื้อ
ไม่ซื้อ
เอา ลอตเตอรี่ซื้อแต่สามแปด
แม่ตัวใดเบอร์ทองไหม
เขาใหายไม่เอาเนาะ ฮะ
เบอร์เงินได้ไหม
ไม่เอาไม่วันนี้ไม่ซื้อมันดอกก็คนอื่นไม่ซื้อเลย
กลัวคนดู
ไม่กล้าซื้ออีกกูไม่ซื้อกูไม่ซื้ออีกเงินมึงซื้อตัวมันเงินมันไม่รู้โง่ชิบหายเลย
อ๋อกลัวคนว่าเล่นเลข
เออไม่ซื้อเลย
กลัวคนเล่นว่าเล่นเลขเลยไม่ซื้อ
เออ
ไม่กลัวคนว่าดอกกลัวมันไม่ถูกยามนี้เขาจีว่าไอ้บอกตัวเข้าตัวไม่ออกอีก
อืม
โอ้ยเครียดว่าคนมีดวงซื้อตามเขาคนถูกคนคนมีดวงพาถูก
ขนาดบอกเขาไม่ซื้อเลยเนาะบอกบอกไปยันตัวเองไม่ซื้อเลยไปยันเนาะบอก
จะโมงละ
อืม
สี่โมง
ไม่แก่วะ
งวดนี้ งวดนี้ได้ตัวไหน
น่าดูเลยงวดนี้แต่ก็ให้ให้ซื้อเงินสี่เก็ต
สี่เจ็ด
อืม
สี่เจ็ด
ร่างเจ้าเจ้าหนึ่งก็อ่านหมดแล้วเขามาให้มึงเอาหมดแล้วเลยเลยอีฝ่ายคนเดียวได้ประมาณ
โอ้สี่เจ็ดนะอัน
เคยดี
บอกเขา
ไหนคนอื่น
เขาเขา
ซื้อหมดแล้ว
เขาซื้อหมดแล้วเบอร์ทองนะ
เขาเอาเขาซื้อมาแล้ว
อ๋อส่วนมากคนคนซื้อสี่เจ็ดหลายนี่
อืม
เขาเขาเขาหาไว้แล้วเขารู้
ให้ไปแล้ว
อ๋อก็
ว่าเลขเลขดังมันมาแล้ว
อืม
สี่เจ็ด
อ่า
อืม
สี่เจ็ดมันตรงเลขพญายคำเด้เลขพญายเจ็ด
ก็เลย ก็เลย ได้ฝ่ายคนเดียว
อืมสี่เจ็ด
สี่เจ็ดแถมให้งวดนั้นฉันรำสี่เจ็ดตามพิถิตนี่แหละว่าฉันหมดเงิน
เขาหมด เลยเลยคุยแม่นดอกเลยเมียไม่เนี่ยเลยกูไม่แม่นใช่หรอก
ร้านตักน้ำแข็งให้
อืม
กูเลยที่แต่ตัวที่ตัว
เอานี่ใครจะกินขนมนี่
สี่เจ็ด อ้าวสี่เจ็ดนะครับใครชอบสี่เจ็ดเดี๋ยวใกล้ๆวันนะครับ
ไอ้โหลตัว
ขนมสาวเล่า
ทูบถูกมาแล้ว ถูกมาแล้วนะครับเจ
จุดถูกทุกงวดแล้ววันผ่า
หกงวด
วันผ่าหยุดวันผ่าก็หยอกหยุด
จุดทูบทุกวันพระ
วันผ่าก็หยอกอย่างหยุดนะทีเดียวเลยก็หยอกหนึ่งวันหยอกวันผ่าหยุดเลย
อืม โอเคท่านผู้ชมนะครับ เป็นตาแสบเนาะ
สิบงวด
ไม่
สิบงวดตอนนี้ได้แล้วหกงวด
อืม
เหลืออีกสี่งวด แต่เมียให้ไปซื้อแล้วนะครับสี่เจ็ด ตรงกับโดนโดนกับใจใครสี่เจ็ดเดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวจะจุดอีกรอบนะครับเอามันหมานได้อพี่น้องเอ้ยสี่เจ็ด
มันน่ะก็บอกหน่อยอะไรเหล็กเมียกูหน่อยไอ้ แปดสามเก้า
แปดสามเก้า
อืมมันน่ะบอกมึงตัวมันมี
ก็บอกผมนั่นแหละแปดสามเก้าเก้าสามสามเก้านั่นเลขมันอัน
เออ อืมอืม เออก็เลยไปกูละแปดสามตัวเดียวแต่มาจุดมีคนจุดหยอกตัวบนตัวหลังจะไม่ออก
อืม
ทุกงวดเลยหยอกตัวบนตัวหลังไม่ออกเลย
อืม
เอาตัวก็เก็ตก่อนตรงเป๊ะ <laughs> กันตรงเป๊ะกัน
เอาแต่ว่างวดนี้เมียเมียให้ไปหาซื้อสี่เจ็ดเนาะ
เออหาสกิดสีก่อนถ้าจะถูกตรงกันยาวเลยเดี๋ยวบัดนี้
อ๋อตอนนี้ไปหาซื้อสี่เจ็ดนะครับรอดูเลขทูบนะครับได้ตัวไหนเผื่อจะถูกกับเขานะครับก็ถูกมาแล้วหกงวดซ้อน ขอเจ้าที่ไปสิบงวดนะครับตอนนี้ก็ถูกไปแล้ว หก เอา
หมด
เดี๋ยวงั้นแสนกว่ากันอยู่บ้านเลย
อยู่บ้านเฉยๆลุ้นหวยก็ได้เงินแสน
อ่า
บ้านนะ
เงินแสนชัยแล้วเท่า